สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจอนนี่แฟมิลี่พาทุกท่านมา ท่องเที่ยวที่เป็นเขตของจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมตอนนี้เราอยู่ บ้านมุงนะครับผมอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมนะก็ เดี๋ยวพามาดูถ้ำของหลวงพ่อบุญมีนะครับผมอันนี้ผมก็จำมาตั้งแต่ข้างหน้านะครับเมื่อกี้นี่ไปดูถ้ำนาง12นะครับอันนี้ทางเข้านะครับผมนี่ สวยมากๆเลยนะครับก็ได้มีการขออนุญาตในการถ่ายทำไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับผมว่ามาอัปเดตสถานที่นะครับผมมาถ่าย สิ่งต่างๆที่นี่นะครับผม ก็สวยนะ ครับผม เย็นสบาย นะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็ออกไปแล้วชุดเมื่อกี้นะครับผมที่อยู่ถ้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้ำนาง12ก็จะเป็นเด็กนักเรียนนะครับผมที่มาเที่ยวนะครับ ด้านหน้าก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ นะครับขออนุญาต นะครับ ถ้ำตรงนี้ก็คงจะถ่ายแบบข้างหน้าเป็นหลักนะครับผมจะไม่ ข้างในนะครับอาจจะแบบไม่ได้เข้าไปเพราะว่า เป็นเงียบๆไม่กล้านะครับผมตรงนั้นมีคนเลยกล้าเข้าไป นะครับผม มีคนก็ไม่กล้านะทุกคนนะ มากัน2คนไง นะครับ เป็นถ้ำสวยนะร่มรื่นดีนะอากาศดี น่าจะมี2ถ้ำมั้งนุ่นนั่นอีกถ้ำนุ่นอันนี้ก็อีกถ้ำหนึ่ง นะครับเพราะว่าเป็นภูเขาหินไงนะครับเป็นภูเขาหิน ไม่ใช่ภูเขาดินนะอันนี้เป็นภูเขาหินนะครับเป็นเขาหินเลย
ก็เขาว่าเหมาะกับการสร้างหนังสร้างภาพยนตร์สร้างนี้
สร้างหนังภาพยนตร์ก็คงจะมาถ่ายกันหลายพื้นที่แหละ แล้วแต่มุมอ่ะเขาจะเลือกมุมถ่ายเอาไง นะครับ ก็จะมีกุฏิของพระสงฆ์อยู่ด้วยนะครับผม นะแล้วก็มีห้องน้ำ
มีป้ายชื่อ
นะครับ
ก็บุญ
ท่านใดยังไม่เคยมาก็ลองเดินทางมาดูนะครับผมนี่ อากาศดีแต่ว่าในถ้ำเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นสาบของขี้นกขี้อะไรเป็นเรื่องปกติขี้ค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับผม สวยอยู่นะครับเดี๋ยวผม แคปภาพถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงแล้วกัน มุมนี้นะครับ โอเค ถ่ายเยอะ ดูภาพนิดนึงแล้วกัน ด้านในก็จะมีให้เราได้ กราบ ขอพรนะครับขอพรให้ FC จอนนี่แหละนะครับให้มีโชค นะครับ ถ้ามีโชคก็จะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ถ้าไม่มีโชคก็จะได้แบบว่าแยกย้ายกันนะ ก็จะพาไปท่องเที่ยวแล้วก็ได้ขอโชคขอลาภด้วยนะครับผม นี่ถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับผมนี่ ก็เป็นเกจิที่นี่นะครับผม ยาวให้ดูประวัติให้ถ่ายประวัติให้ FC อ่านเขาเองแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามายืนอ่านให้ฟังก็จะนานนะครับผมมันจะนานเกิน
เตียงเหรอ
เพราะว่าไม่ต้องมีที่ไปต่อนะครับ ทุกคนก็แคปภาพแล้วก็อ่านประวัติดูนะครับ
ความจริง
หลวงพ่อก็น่าจะเป็น บุกเบิกที่นี่นะคิดว่านะครับผม
ภาพเมื่อกี้นี้เหมือนท่านเดินธุดงค์มา
น่าจะเป็นธุดงค์มาเจอแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับ โอเค เย็นเย็น เย็นเย็นนะครับผมที่นี่ แต่ว่าเงียบนะครับผมเงียบสงบมากเลย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรา ถ่ายไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็มีที่ใส่ เงินนะครับต้นเงิน มีแบงค์20พอดีนะครับทุกคนนะ ก็ใส่20 บาทแล้วกันร่วมบุญ นะครับผม นะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำบุญเราก็ทำตามกำลังนะครับไปหลายๆสถานที่ เราก็จะได้ทำนะครับผม อ๋อเขาออกข้างโอเค หันใหม่ จะได้เหมือนอันเก่าเขานะครับ โอเค เดี๋ยวทุกคนก็จะถามเลขอีกเอาเลขสักหน่อยไปทุกคน อันนี้แบงค์20ผมนะ125เลขท้ายนะ แต่ถ้าเลขท้าย125แต่ถ้าเลขบนเนี่ยเป็น586ส่วนเงินเดิมมีใบเดียวด้วยนะมีใบเดียวที่อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น719นะครับผมส่วนเลขบนนะครับผมเป็น920นะครับเอาเผื่อว่าใครชอบเลขตัวไหนยังไงลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายดูอธิษฐานจิตขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้นะครับผม นะครับผมก็ลองดูนะครับผมนะ เพราะว่า เราก็หาเลขกันยากอยู่นะกว่าจะได้เลขไม่ได้ง่ายเลยนะ เป็นหินงอกหินย้อยนะครับผมสวยๆหินนี่รูปร่างนี่ก็คล้ายค้างคาวนะ ผมมองว่าทำไมหินมันถึง มีรูปร่างคล้ายค้างคาว คือมันมีค้างคาว มาอยู่ใช่ไหมครับทีนี้หินมันงอกออกมามันเห็นค้างคาวมันก็เลยอาจจะ ทำให้แบบว่าหินเนี่ยเป็นเหมือนค้างคาว นะครับมันเหมือนแบบว่าต้นไม้อะ ทุกคนเคยเห็น ต้นมะ ถ้าใครเคยติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆผมถ่ายอยู่ทุ่งนาผมใช่ไหมโคกหนองนาผมอ่ะ ผมก็จะถ่ายให้เห็นว่าต้นมะพร้าวผมเนี่ยออกลูกใหม่ๆนี่นะครับมันเป็นเลียนแบบ ต้นมะม่วงไปเลียนแบบลูกมะม่วงลูกมะละกออะไรเงี้ยเรียวๆมนๆอะไรเงี้ยมันไม่กลมไงมันเป็นแบบวงรีอะไรอย่างเงี้ย นะครับหลังจากนั้นมันก็พอต้นมะพร้าวผมไอ้ต้นมะละกอผมมันตายไปแล้วเนี่ยมันก็กลับเป็นลูกกลมๆเหมือนเดิมบางทีมันเห็นเพื่อนที่อยู่รอบสิ่งแวดล้อมอ่ะเป็นแบบไหนมันก็กลายเป็นแบบนั้นมันก็เหมือนกับต้นไม้ที่อยู่บนภูเขาอ่ะนะครับมันก็จะสูงนะครับผมสูงลิ่วเลย ต้นไม้ที่บ้านเรามันก็ต้นธรรมดานึกออกไหม ก็เหมือนกับอยู่เกาะเหมือนกัน นะต้นมะพร้าวที่อยู่ตามเกาะทำไมมันสูงลิ่วแบบแปลกๆอ่ะนะครับผมใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันมันอยู่ที่สภาพแวดล้อมนะครับผมมันก็ปรับตัวนะธรรมชาติเขาก็ปรับตัว ไปตามสภาพแวดล้อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะ หินที่แบบมันงอกออกมาเนี่ย มันรูปลักษณ์เหมือนค้างคาวเนี่ยเยอะนะสงสัยจะเห็นค้างคาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็วิเคราะห์ไปอย่างนั้น เล่าสู่กันฟัง นะมีเลขเหรอ หรือว่าเจอเลข
จะเป็นที่ช่องเล็กๆเข้าไปไหว้
อ๋อเป็นถ้ำเล็กๆเราไม่เข้าไปหรอกให้ดู สวยสวยอยู่ มีช่องเข้าไปได้พอดีอะนะ
พอดีคนเลยนะ
แบ่งตรงกลางพอดี นะครับ
ตรงนี้ก็จะมี
มีน้ำย้อยออกจากตรงนี้ด้วยนะออกจากรูตรงนี้ด้วย นี่มันจะมีรูน้ำย้อยออกมาเนี่ยจนเป็นหินแทะหินเห็นไหม นี่นี่ นี่ ย้อยลงมาเรื่อยๆ นะครับ นั่นตกมาแล้วเนี่ยเป๊กเป๊กลงมาเห็นไหมนี่ สองดูเลยอันนี้ดูนี้ด้วย
อืมไหนดูสิ
เดี๋ยวลืมตาไปเดี๋ยวตกใส่ตาอีกนะ
น้ำหยดลง เออตกมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปถ้ำฝั่งโน้นบ้างไป ครับเดี๋ยวเราจะไปอีกหลายสถานที่นะครับผมนี่ตรงนี้ก็มี น้ำย้อยลงมานี่ป๊อกลงมา
เยอะ
โอเคครับผม บรรยากาศดีฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอห์นนี่ด้วยนะครับ ผมก็ออกมาพักผ่อนบ้างนะครับผมสูดอากาศ นะครับ ช่วงนี้พญาเขกก็ กำลังพิจารณาในการ บริหารจัดการที่ของเองนะครับผม ผมรอ ข่าวกันจริงๆผมเล่าผ่านนิดนึงว่า ผมก็ไม่ได้แบบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องการตัดสินใจอำนาจอะไรคือไม่ใช่นะเราเป็นแบบเจ้าหน้าที่ไงเจ้าหน้าที่เขาไปตาม เราก็เป็นช่องเนาะเราก็แบบต้องผ่านช่องอ่ะส่วนเราพูดไปแล้วนี่ใครจะชอบไม่ชอบมันเป็นอีกเรื่องนึงอ่ะครับผม แล้วแต่จะมาโทษผมนี่ว่า ผมเนี่ยตรงนั้นอะไรอย่างนี้ผมไม่โอเคนะผมไม่ยอมรับแล้วว่า เราเป็นแค่กระบอกเสียงเราไม่ใช่ผู้มีอำนาจนะครับผมก็บอกไปหลายครั้งแล้ว นะครับ
มีทั้ง
ไม่ได้ยินบอกไม่อยู่นี่ <laughs> นี่ทำค้างคาวที่เสียงกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยนี่ แปลกเนาะทำไมค้างคาวมันไม่อยู่ถ้ำพวกโน้นเลยเนาะแต่มันแห่มาอยู่ถ้ำนี้ถ้ำเดียวอันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์นะ เมื่อกี้ทุกคน เมื่อกี้นี่เราไปถ้ำนั้นมาใช่ไหมไม่มีเสียงค้างคาวเลย นะครับมันมีระเบียบนะค้างคาวมันนิสัยดีนะทุกคน มันมาอยู่ด้วยกันหมดไงนึกออกไหมมันไม่แยกกันอยู่เลยอ่ะ มันมาอยู่รวมกันนี่ นี่มองไปนี่นะที่มันห้อยหัวลงมานี่ใช่หมดเลยไหมนะ อันนั้นเป็นราวเหล็กที่ ตัวอะไรหรือเป็นเชือก
ไม่ใช่มันเป็นเชือกเฉยๆไม่ใช่ตัวค้าง
อ๋อ ได้ยินเสียงค้างคาวไหมครับผมจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กนี่ครับผมนี่
อืม
เขาบอกว่าตอนกลางคืนเนาะไม่ใช่ตอนหัวค่ำช่วงเวลาประมาณสัก15ไม่ใช่ 17 นาฬิกา
7 นาฬิกาจะ
มันก็จะบินขึ้นฟ้าครับผมเป็นฝูงเลย
ตอนนี้มันทำอะไรอยู่มันนอนเหรอ
มันก็น่าจะนอนไหม
หรือไปหามันต้องนอนอยู่ในถ้ำอะ แล้วตอน5 โมงมันก็ออกไปข้างนอก โอ้โหสวยมากเลย
แสดงว่าถ้ำนี่มันมีทางขึ้นเหรอเนี่ย ใช่ไหม
มันก็ต้องมีปูที่ว่าแม่ให้เราดูอะเนาะ
ไหนขึ้นตรงไหน
แม่ท้าให้เราดูอะที่ว่ามันบินบิน
ไม่ใช่หมายความว่าถ้ำมันมีทางขึ้นไปข้างบนใช่ไหมทำไมมันมีหรือว่าเขาไต่เชือกขึ้นไปคนอ่ะ ฮะ มันมีแบบราวเหล็กไงก็เลยงงว่าขึ้นตรงไหนทำไมนี่มีช่อง
เชือกขึ้นไปก็น่า
หรือช่องตรงโน้นหรือเปล่า อันนี้ขออนุญาตพาทุกท่านมาดูนะครับผม ถ้ำค้างคาว
ต้องไต่เชือกไปอะค่ะเหมือนที่ว่า เขาปีนถ้ำอ่ะ
นั่นไงค้างคาวเนี่ย มันห้อยหัวนั่นไงใช่ไหม หรือว่าลมพัดอะไรลมพัดเชือกเหรอ ตาลายแล้วน่าจะเป็นเชือก
ค้างคาวก็อยู่ในถ้ำ
มันอยู่ในที่มืดเนาะมันไม่อยู่แจ้งอยู่แล้ว น่าจะไต่เชือกขึ้นไปเหรอมั้งนี่
ไต่เชือก
แต่เชือกมันก็เหมือนเชือกมันจะขาดด้วยซ้ำไปนะเหมือนมันไม่ได้มัน เชือกมันเล็กไง นะ โอเค นะครับทุกคน รีวิวให้ดูว่านี่ มีราวเหล็กอยู่นี่ไง นี่ นี่นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ขอให้ทุกคนมีโชคกันทั่วหน้านะครับ ผมเป็นสะพานขอให้แล้วนะครับผม ทุกคนก็ลองดูกันเอา นะครับ ได้เที่ยวด้วยได้เลขด้วยได้โชคด้วยนะครับผมดีไหมติดตามช่องจอนนี่ นะครับพาได้ทุกอย่างเลยอธิษฐานขอเอานะครับผม นี่ นะครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ